ปัจจุบัน อัตราการว่างงานสูงขึ้นกว่า สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆปี ความสามารถคือปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เราไม่ต้องเป็นหนึ่งในอัตราส่วนนั้น และที่นี่คือคำตอบ เรามีหลักสูตรทันสมัย ซึ่งปรับปรุงจากข้อมูลที่ทางสถาบันได้ทำการลงพื้นที่วิจัยและสำรวจมาแล้ว พัฒนาหลักสูตรบูรณาการองค์ความรู้ทุกด้าน ซึ่งเป็นเนื้อหาความรู้ที่มีความจำเป็นสำหรับอุตสาหกรรมสมัยใหม่ จึงทำให้ตอบทุกโจทย์ที่เป็นที่ต้องการในปัจจุบันและอนาคต พร้อมทั้งมีที่ปรึกษาดูแลอย่างใกล้ชิดทุกสาขาวิชา หรือแม้กระทั่งแลบทดลองที่รองรับโดยนานาชาติ ไม่ว่าคุณจะอยู่คณะไหน ก็เพิ่มโอกาสได้งานมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเตรียมตัวเป็นบัณฑิตเนื้อหอมกับเรา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร มหานครแห่งบุคลากรและนวัตกรคุณภาพ